อยในแง่มุมของนายกรัฐมนตรียิ่งลักษณ์ชินวัตรเมื่อวานนี้โพสต์ข้อความผ่านทาง Facebook อ้างอิงเกี่ยวกับเรื่องสถานการณ์เรื่องการส่งออกของประเทศไทยกำลังมีประเด็นปัญหาเรื่องเกรงว่าสหภาพยุโรป จะตัดสิทธิภาษีศุลกากร อันเนื่องมาจากกรณีที่ตอนนี้ เกิดปัญหาเรื่องความไม่สงบทางการเมือง เขาหยุดการพูดคุยเจรจาอยู่เนี่ยนะครับ คุณยิ่งลักษณ์เขียนข้อความผ่าน Facebook ตอนหนึ่งเมื่อวานนี้ว่าได้รับการรายงานจากกระทรวงพาณิชย์ว่าสหภาพยุโรปหรือ EU ประกาศเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์การให้สิทธิพิเศษอัตราภาษีศุลกากรที่เราเรียกว่า GSP ในปี 58 ก็คือปีหน้า โดยจะยกเลิกการให้ GSP หรือสิทธิพิเศษอัตราภาษีศุลกากร ยกเลิก GSP กับประเทศที่ถูกจัดในกลุ่มประเทศที่มีรายได้ระดับปานกลางระดับบน ที่เรียกกันว่า upper
Middle Income ค่ะ
ขึ้นไป ประเทศไทยอยู่ในกลุ่มนี้นะครับก็คือประเทศที่มีรายได้ระดับปานกลางระดับบน ปัจจุบันสินค้าไทยหลายรายการได้รับสิทธิพิเศษ GSP ที่ว่านี้ก็คือกุ้งแปรรูปสับปะรดกระป๋องน้ำสับปะรดกระป๋องอาหารสุนัขอาหารแมว ซึ่งมีส่วนแบ่งทางการตลาดเป็นระดับหนึ่งของ EU แล้วก็ยังมีสินค้าอื่นๆที่สำคัญเช่นรถมอเตอร์ไซค์ถุงมือยางยางนอกรถยนต์เครื่องปรับอากาศเลนส์แว่นตา คุณยิ่งลักษณ์เขียน Facebook ว่า 2-3 ปีที่ผ่านมามีมูลค่ารวมกันประมาณปีละ 9,000 ล้านเหรียญสหรัฐ คิดเป็นสัดส่วนกว่า 60% ของมูลค่าการส่งออกสินค้าไปยังสหภาพยุโรปทั้งหมดในกลุ่มนี้ 60% ซึ่งเราได้ GSP อยู่ คุณยิ่งลักษณ์เขียนต่อไปว่าเนื่องจากการเปลี่ยนแปลงหลักเกณฑ์ตั้งแต่ปี 58 สำหรับกลุ่มประเทศ ซึ่งจัดอยู่ในกลุ่มรายได้ระดับปานกลางระดับบน สินค้าที่ได้รับสิทธิพิเศษทางภาษีที่ยกตัวอย่างอย่างที่ว่า จะต้องเริ่มเสียภาษีนำเข้าในอัตราปกติ ซึ่งจะมีผลกระทบโดยตรงต่อสินค้าที่จะถูกปรับขึ้นราคาตามอัตราภาษีที่จะต้องจ่ายเพิ่มขึ้น ขณะที่ประเทศคู่แข่งอื่นเช่นเวียดนามอินโดนีเซียกับอินเดีย เป็นประเทศในกลุ่ม lower middle income ซึ่งยังได้รับสิทธิพิเศษ GSP จาก EU อย่างต่อเนื่อง ถึงกระนั้นเนี่ยนะครับทางแก้เนี่ยยกตัวอย่างอย่างมาเลเซียคุณยิ่งลักษณ์เขียนว่ามาเลเซียแม้จะถูกตัด GSP แต่มีข้อตกลงการค้าเสรีหรือ FTA กับสหภาพยุโรป จึงยังคงได้ลดภาษีนำเข้าเป็น 0% เป็นการรักษาความสามารถทางการแข่งขันของประเทศในยุโรป ก็แปลว่ามาใช้ FTA แทน เพื่อจะทำให้ราคาสินค้าเมื่อไม่ต้องเสียภาษีอย่างนั้นเนี่ยก็จะทำให้ราคาสินค้าเนี่ยแข่งขันได้คือไม่แพงจนเกินไป คุณยิ่งลักษณ์เขียน Facebook ระบุว่ารัฐบาลกำลังเร่งดำเนินการเปิดเจรจา FTA กับ EU หลังจากการเจรจาล่าช้ามานานจากความไม่สงบทางการเมือง
โดยจากการแลกเปลี่ยนการเยือนระหว่างผู้นำของ Thai และสหภาพยุโรปในช่วง 2 ปีที่ผ่านมา ทั้งสองฝ่ายก็มีการตกลงที่จะเร่งดำเนินการเจรจาให้แล้วเสร็จโดยเร็ว เพื่อให้ทันต่อการระงับสิทธิพิเศษ GSP ของสหภาพ ตามหลักเกณฑ์ใหม่ในปี 58 ก็คือปีหน้า คุณยิ่งลักษณ์เขียนต่อว่าแต่เป็นที่น่าเสียดายว่าทางสหภาพยุโรปได้ระงับการเจรจาอันนี้เอาไว้ก่อน เนื่องจากเหตุการณ์ทางการเมืองและความไม่แน่นอนในการจัดตั้งรัฐบาลที่มาจากการเลือกตั้ง ซึ่งจะทำให้การเจรจาล่าช้าออกไป มีแนวโน้มที่จะไม่ทันการถูกตัดสิทธิ์ GSP ของ Thai ในปีหน้า แล้วคุณยิ่งลักษณ์ก็เขียนทิ้งท้ายนะคะว่าขอให้คน Thai ทุกคนก้าวข้ามความขัดแย้งทางการเมือง ร่วมมือสนับสนุนให้กระบวนการการเลือกตั้งเป็นไปด้วยความสงบเรียบร้อย เพื่อไม่ให้ปัญหาทางการเมืองมาฉุดรั้งประเทศจากการก้าวไปข้างหน้า
ในแง่ของผลเนี่ยน่าจะชัดเจนในแง่ที่ว่ากำลังจะมีเรื่องสำคัญก็คือเรื่อง GSP จะแก้ปัญหาอย่างนี้อย่างไรเนี่ยนะครับเพราะว่าสินค้าส่งออกเหล่านี้ก็จะมีผลกระทบ ในแง่ของผู้ผลิตผู้ส่งออกต่างๆแต่แน่นอนวิธีการแก้ปัญหาในมุมของคุณยิ่งลักษณ์ก็อย่างที่เขียนใน Facebook ก็คือให้การเลือกตั้งบรรลุผลเกิดรัฐบาลที่จะมาดำเนินการเจรจา FTA แต่อีกซี่ข้างหนึ่งเดี๋ยววันนี้รอดูปฏิกิริยานะครับก็คงจะมองในมุมต้องการให้เกิดรัฐบาลคนกลางอย่างไร นี่เป็นความเคลื่อนไหวแต่ว่าผลเนี่ยชัดเจนนะครับในแง่ของสินค้ากลุ่มสำคัญที่จะไปทาง EU ที่ว่านี้